สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 14 ตุลาคม 2567 นะคะทุกคน วันจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ดูเลขเด่นประจำวันได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน ใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 13 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกท่านสำหรับวันที่ 13 นะคะ ใจให้เด่น 4 และ 6 วันนี้หลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะจากที่คำนวณได้เนาะพี่น้องมา 1 0 2 0 1 มาเลขเด่นประจำวันมา 1 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 6 หลุดจ้ะเนาะ เอา ไปรุ่นต่อพี่น้องมือเขามือหลุดช่วงใดหลุดพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะว่าช่วงนี้หลุดก็หยุดช่วงหน้าได้เข้าก็ค่อยตามเด้อค่ะพี่น้อง ไปต่อนะคะทุกคนสำหรับวันที่ 14 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้จะได้เด่นอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะทุกท่าน มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกคน กระดาษใจสอดพี่น้องค่ะปิดเลข 4 ไว้ก่อนพี่น้องสิไล่ตาเนาะค่ะ 2 และ 1 นะคะ คู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ ทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อค่ะพี่น้อง มีเข้าไม่หลุดนะคะ ถ้าพี่น้องบ่มักคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ มาดูค่ะ 2 ค่ะ 20 22 27 23 1 นะคะ 12 10 17 19 นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกท่านค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 1221 นะคะ คู่ที่ใจชอบ 1 คู่มือนี้ใจมัก 2002 พี่น้อง พี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้เด้อพี่น้องบ่มักกับผ่านได้ค่ะ พี่น้องค่ะมีเข่าไม่หลุดเนาะจ้ะ มาดู เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ FC ชอบเนาะค่ะเผื่อไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข2และเลข7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะ2กับ7นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะทุกท่าน มาดูกันค่ะ2กับ1เด่นแยกเด่นประจำวัน2และ7เป็น22 27นะคะ22กับ27 72ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวัน1ค่ะ12 21 17 71 12 21ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน1771ใจก็จับให้ดูนะคะส่วน23 10 19ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนตามก็มักความชอบนะพี่น้องเนาะ แต่ละมือแต่ละวันเท่ากับมักบ่คือกันเนาะค่ะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่14ตุลาคม2567เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆกันสุขุทุกคนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า